สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube เก่งก่อนเกมทุกๆท่านด้วยนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล 7 คู่เน้นๆกับจารย์แปงประจำวันอังคารที่ 27 สิงหาคมครับ วันนี้มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจลงสนามเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนัดที่2นะครับรวมไปถึงฟุตบอลลาลิก้าสเปนและก็ฟุตบอลถ้วยเล็กอังกฤษอย่างคาราบาวครับรอบที่ 2 ก็จะลงทำการแข่งขันในวันนี้ทั้งหมดนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันก็เช่นเคยครับฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการผลิตผลงานดีๆต่อไปด้วยนะครับผม คู่แรกนะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับจะแข่งกันในเวลา 2:30 นะครับก็ที่สนามนะครับเอสตาดิโอเดบาเยกาสนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างราโยบาเยกาโนครับเปิดรังรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาโดยผลงานทั้ง 2 เกมแรกของทั้งคู่นะครับผมต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมนะครับราโยบาเยกาโนนะครับเกมแรกเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับบุกไปเอาชนะเรอัลโซซิดัดมาได้2-1นะครับจากการทำประตูของโฮเก้เดอฟุตโตสและก็เซกิโอกาเมโลนะครับส่วนเกมที่2นะครับบุกไปเยือนเกตาเฟ่นะครับเสมอกันไป0-0ครับขณะที่ทางบาร์เซโลนานะครับก็ออกสตาร์ทด้วยสกอร์ 2-1 ทั้ง 2 เกมเลยนะครับนัดแรกเนี่ยบุกไปเอาชนะบาเลนเซียมาได้ก่อน 2-1 นะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านนะครับเฉือนเอาชนะแอตแลนติกบิลเบามาได้ด้วยสกอร์เดียวกันที่2-1ครับสถิติการเจอกันนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยน่าเหลือเชื่อเลยนะครับเป็นทางราโยบาเยกาโน่นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะบาร์เซโลนาได้2เกมนะครับผมเสมอกัน2เกมแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยชนะได้1นัดเท่านั้นนะครับโดยการเจอกันฤดูกาลที่แล้วที่สนามแห่งนี้นะครับเป็นราโยบาเยกาโน่เนี่ยเสมอกับทางบาร์เซโลนาไป1-1นะครับโดยผู้ทำประตูในเกมนั้นเนี่ยจะเป็นอุไนโลเปสนะครับผมแล้วก็เป็นฟองเลอนินเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนะครับในช่วงท้ายเกมนั่นเองครับ ส่วนสถิตินะครับผมการเจอกันนะครับที่สนามแห่งนี้เนี่ย3ฤดูกาลหลังสุดนะครับราโยบาเยกาโน่ไม่แพ้ทางบาร์เซโลนาเลยนะครับโดยเป็นการชนะ2นัดนะครับผมแล้วก็เสมอ1นัดนั่นเองครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับผมเจ้าถิ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพทีมเนี่ยเต็มร้อยนะครับไม่มีนักเตะบาดเจ็บแต่อย่างใดครับผิดกับทางบาร์เซโลนานะครับนอกจากดานี่โอโมเนี่ยที่ยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับเนื่องจากเรื่องของเพดานนักเตะนะครับที่ยังเคลียร์ไม่ลงตัวนะครับก็ยังจะไร้อันเดรสคริสเตนเซนนะครับโรนันอาราโฮ2เซนเตอร์แบ็กนะครับตัวจริงด้วยนะครับรวมไปถึงแฟรงกี้เดยองนะครับปาโบกลาบีและก็อันซูฟาติครับ การจัดทัพในวันนี้นะครับทางฝั่งราโยบาเยกาโน่เนี่ยน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมผู้รักษาประตูจะเป็นทางดานี่กาเดเลสนะครับรับหน้าที่เฝ้าเสานะครับส่วนแดนหลังเนี่ยจะมีอีบันบาริอูนะครับยืนแบ็คขวานะครับส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นอาฟองโซเอสปินโนนะครับคู่เซนเตอร์นะจะเป็นฟองเลอนินนะครับจับคู่กับอับดุลมูมินนะครับแดนกลางนะครับจะมีปาเตซิสกับออสตาบาเลนตินนะครับขับเคลื่อนเกมส่วนเกมรุกเนี่ยจะมีทั้งอีซี่ปาลาซอนอูไนโลเปสอันเดรียเอมบาบ้าแล้วก็ทำเกมสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเซงกิโอกาเมโลในการไล่ล่าสกอร์ครับขณะที่ทางบาร์เซโลนานะครับคิดว่าน่าจะยังยึดชุดเดิมนะครับจากเกมล่าสุดที่เอาชนะแอตเลติกบิลเบาลงสนามทั้งหมดนะครับผู้รักษาประตูเป็นแต่อันเดเตสเตเกนนะครับ คู่มิดฟิลด์นะครับผมก็จะเป็นคูบาซี่จับคู่กับอิยิงโกมาติเนสเช่นเคยนะครับแบ็คขวานะครับผมเป็นชูกุงเด้และแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานโดบาลเด้นะครับส่วนแดนกลางนะจะเป็นเบอร์นาวนะครับเป็นไฟมินโลเปสแล้วก็เปรดีกอนซาเรสนะครับเดินเกมร่วมกันแล้วก็แนวรุกนะครับจะมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับที่ซัดไปแล้ว3ประตูในซีซั่นนี้เนี่ยลงยืนไปหน้าเป้าขนาบข้างด้วยทางลามีนยามาลก็ที่ก็ประเดิมประตูสุดสวยในนัดที่แล้วเช่นกันนะครับก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นราฟินยาครับโดยเรทคู่นี้นะครับเป็นทางบาร์เซโลนานะที่ดูดีกว่าที่ราคา 0.75 แต่ว่าถ้ามองจากสถิติแล้วนะครับที่บอกไปนะครับ3ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยบาร์เซโลนาไม่เคยเอาชนะลาโยบาเยกาโนได้เลยในบ้านของลาโยนะครับผมแล้วก็ หนหลังๆเนี่ยที่มาเยือนเนี่ยก็ถือว่าเกือบเอาตัวไม่รอดกลับไปนะครับผมแพ้ไป2แล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยโชคดีหน่อยที่ได้ ฟองเลอนินเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนะครับฟองเลอนินเนี่ยก็คือเป็นอดีตนักเตะของทางบาร์เซโลนาเองด้วยผมเลยมองว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับผมแล้วก็ราโยเนี่ยเก็บมาแล้ว4คะแนนก็คือยังไม่แพ้ใครทั้ง2นัดผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่สร้างความลำบากใจให้กับบาร์เซโลนานะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับราโยบาเยกาโนจะมีแต้มในบ้านนะครับอยู่รองได้นะครับส่วนเรทสูงต่ำนะครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยไม่แนะนำเด็ดขาดเลยนะครับให้ไปมองบนนะเพราะว่าจากสถิติการเจอกันเนี่ยมีแค่นัดล่าสุดนะที่พบกันที่เป็น3-0แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่า มักจะจบกันที่1ลูก2ลูกอะไรแบบนี้นะครับผมก็เฉือนๆกันไปนะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ยิงกันนะครับคู่นี้นะครับแนะนำอยู่รองราโยบาเยกาโนแล้วก็วางที่มองต่ำไว้ครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่2นะครับคู่ 1:45 น.ไบรตันนะครับจะเปิดรังเอเมกรับการอย่างคอสลีทาวน์โดยผลงานนัดล่าสุดของไบรตันเนี่ยต้องบอกเลยว่า masterpiece สุดๆนะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-1ส่วนเกมแรกในพรีเมียร์ลีกก็เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้3-0ครับขณะที่ทางคอสลีทาวน์นะครับลงสนามมาแล้วทั้งหมด5เกมนะครับอย่างเป็นทางการก็ในลีกเนี่ยชนะ2นัดนะครับผมแล้วก็แพ้1นัดนะครับก็ล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้วีแกน1-0ครับส่วนในลีกครับรอบแรกครับหรือคาราบาวครับเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสวีดอนทาวน์มาได้4-2แล้วก็มีไปเล่นถ้วย EFL Trophy นะครับโดยเล่นกับไบรตัน U21 นะครับก็เสมอ2-2ก่อนที่จะเอาชนะจุดโทษผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับความพร้อมในเกมนี้นะครับของทั้ง2ทีมนะคอสลีทาวน์ไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่อย่างใดครับส่วนไบรตันนะครับผมก็มีข่าวดีมาได้มิดเตนะครับฟิตกลับมาในเกมล่าสุดแต่วันนี้น่าจะได้พักนะครับส่วนตัวเจ็บนะครับที่ลงสนามไม่ได้แน่ๆจะเป็นทางบาร์ตแฟนบุกเกนนะครับนายทวารมือหนึ่งชาวเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็เอแวนฟอร์กุสันนะครับกองหน้าสกอตแลนด์รวมไปถึงเปวิสเอสตูปิญญานและก็ซอลลี่มาร์ตด้วยนะครับ ส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าไบรตันวันนี้น่าจะมีการ rotation นักเตะพอสมควรนะครับแต่ก็น่าจะยังคงใช้นักเตะชุดหลักเนี่ยลงประคองน้องๆนะครับโดยเฉพาะในแดนหลังนะครับทาริกแลมตี้กับลูอิสดังเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทในวันนี้นะครับแล้วก็แดนกลางเนี่ยจะมีมัดวิทเฟอร์นะครับกองกลางชาวเยอรมันเนี่ยลงคุมเกมส่วนที่เหลือน่าจะเป็นดาวรุ่งทั้งหมดนะครับขณะที่ทางคอสลีทาวน์นะครับก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยยังไงพวกเขาน่าจะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มลงสนามครับโดยกระแสเวลานี้นะครับเรทเวลานี้ของทั้ง2ทีมเนี่ยของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไบรตันนะที่เหนือกว่าแบบขมมิดเลยที่ราคา 1.75 นะครับซึ่งผมมองว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ไบรตันเองเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าวันนี้2เม็ดไม่น่ายากเกินไปจัดได้เน้นๆที่ทางนกนางนวลไบรตันครับคู่ถัดมาในเวลาเดียวกันนะครับเราไปกันที่สนามโอ๊กเวลนะฮะก็จะเป็นการพบกันระหว่างบาร์นสลีย์นะครับทีมจากลีกวันเปิดบ้านรับการมาของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับผลงานนัดล่าสุดของทางบาร์นสลีย์นะครับเปิดบ้านเสมอกับนอร์ทแฮมป์ตันไป2-0 แต่ถ้านับว่า5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาถือว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเสมอ2และก็แพ้2ครับขณะที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับลงสนามอย่างเป็นทางการมาแล้ว4เกมนะครับแชมเปี้ยนชิพ3เกมแล้วก็ลีกคัพ1เกมต้องบอกเลยว่าผลงานยังไร้พ่ายนะครับผมเป็นการชนะ2นัดนะครับแล้วก็เสมอ2นัดโดยเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับทางนอริชซิตี้1-1ครับสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้5เกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางดาบคู่นะที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้3นัดนะครับผมส่วนบาร์นสลีย์เนี่ยชนะได้2เกมนะครับโดยผลล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเมื่อปี 2022 นะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะบาร์นสลีย์เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้2-1ครับความพร้อมในเกมนี้ของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งบาร์นสลีย์เจ้าถิ่นไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บนะครับแต่ว่าทางดาบคู่นะครับมีปัญหาอยู่2คนนะครับก็คือเฟมีเซกิรีนะครับกับทางเจมี่เช็คคิวตันนะครับที่ไม่สามารถลงเล่นได้ในวันนี้ครับก็กระแสณเวลานี้ของคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นทางเจ้าถิ่นขออภัยทางทีมเยือนนะครับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยดูดีกว่าที่ 0.25 นะครับแล้วก็จากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเป็นเกมอย่างเป็นทางการนะบาร์นสลีย์เนี่ยไม่ค่อยเอาชนะทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สักเท่าไหร่แม้วันนี้จะเล่นในบ้านได้ก็จริงแล้วก็น้ำแห้งๆแบบนี้ 0.25 ผมมองว่ายังไงทางดาบคู่เนี่ยก็ไม่น่าพลาดชัยชนะได้แน่นอนนะครับวันนี้จัดได้เลยดาบคู่จะฟันเจ้าตู่บาร์นสลีย์อย่างแน่นอนนะครับส่วน สูงต่ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2.5 นะครับคู่นี้ก็มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะเช่นกันนะครับก็สามารถที่จะวางมองบนไว้ด้วยนะครับคู่นี้แนะนำนะครับไปทั้งต่อและก็บอลสูงครับผมคู่ต่อมานะครับเรากลับไปที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับจะเป็นเรอัลมายอร์กานะครับเปิดรังรับการมาเยือนของเซบีย่าครับโดยผลงานทั้ง2เกมแรกของมายอร์กาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเกมแรกเนี่ยอาจจะดูดีที่ว่าเปิดบ้านนะครับยันเจ้าเรอัลมาดริดได้1-1นะครับแต่เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้โอซาซูน่ามา1-0นะครับตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่16ของตารางนะครับมี1คะแนนเท่านั้นนะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งเซบีย่านะครับที่ก็เปิดหัวได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยเกมแรกนะครับบุกไปเสมอกับลาสปามาสมา2-2ก่อนที่จะมาพ่ายคาบ้านต่อ บียาเรอัลที่1-2ครับสถิติการเจอกันนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางเซบีย่านะที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้3นัดนะครับผมเสมอ1นัดแล้วก็เรอัลมายอร์กาเนี่ยชนะได้1เกมครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อตอนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเซบีย่านะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้2-1นะครับส่วนล่าสุดที่เจอกันที่สนามแห่งนี้นะครับก็เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อเดือนธันวาคมนะครับเรอัลมายอร์กานะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซบีย่าไปได้1-0จากประตูชัยของไคลาลินตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับสภาพทีมวันนี้ของทั้งคู่นะครับต้องบอกเลยว่าเกือบฟิตสมบูรณ์นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างมายอร์กาเนี่ยจะขาดแค่คาบี้เรบลีนะครับที่บาดเจ็บส่วนทาง เซบีย่านะครับขาดแค่เพียงดาบิดซูโซคนเดียวเท่านั้นครับการจัดทัพในวันนี้นะครับคาดว่าทางเจ้าถิ่นเนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นทางโดมินิกกรีฟนะครับแบ็คขวานะครับปาโบมาเฟโอนะครับส่วนแบ็คซ้ายเป็นโยฮันโมคิก้านะครับคู่เซนเตอร์นะครับจะเป็นอันโตนิโอไรโยจับคู่กับโกเปเต้นะครับแดนกลางนะครับจะมีซางซามูนะครับเดินเกมร่วมกับทางมานูโมนาเลสนะครับส่วนแนวรุกนะครับจะมีดาเด้นะครับจะมีแล้วก็ดานิเอลโรดิเกสนะครับกับทากุมะอาซาโนะนะครับทำเกมสนับสนุนเวดัตมูกิรีในการไล่ล่าประตูครับส่วนทางฝั่งเซบีย่าทีมเยือนนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นนีแลนนะครับคู่เซนเตอร์นะครับจะเป็นโลอิกบาลเด้กับทางเนมายากุนเดตนะครับแล้วก็แบ็คขวานะครับเป็นตัวเก๋าอย่างเคซุสนาบาสส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นอันเดรสเปโดซ่านะฮะแดนกลาง3ประสานนะครับจะมีกัวเม่นะครับผมแล้วก็ฮวนซานเชสนะครับกับซาอูกิเยสนะครับที่เพิ่งดึงมาจากตราหมีส่วนแนวรุกนะครับจะมีเอียนาโชนะยืนเป็นหน้าเป้าขนาบข้างด้วยลูกาบายิโก้กับทางลูคัสโอกัมโปสครับทั้ง2ทีมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะเกือบทุกปีกับมายอร์กากับเซบีย่าเนี่ยซึ่งกระแสณเวลานี้ถือว่าแปลกนะครับเพราะว่าเป็นทางมายอร์กาเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.25 ซึ่งถ้าวัดจากสถิติมาเนี่ยต้องบอกว่าเซบีย่านะมักจะทำได้ดีกว่าแต่ว่านะปีนี้เนี่ยเซบีย่าถือว่าผิดฟอร์มไปเยอะนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยเป็นงานยากนะที่เซบีย่าจะบุกมาเก็บชัยได้ผมว่าวัดไว้วัดใจนะข้างทางฝั่งเจ้าถิ่นมายอร์กาดีกว่านะครับเต็มที่ก็แค่หูแหว่งแต่ผมเชื่อว่าน่าจะถึงชนะได้นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้เนี่ยอยู่ที่2ลูกนะครับผมบอกเลยว่าเปิดมาอย่างเงี้ยไม่น่าเชียร์เด็ดขาดนะครับผมก็คิดว่าน่าจะจบเต็มที่เนี่ย 0-0 หรือว่าก็มายอร์กาเบียดเอาชนะ1-0เท่านั้นนะครับผมไม่น่าจะมีสกอร์มากกว่านี้นะครับก็วันนี้นะครับคู่นี้นะครับแนะนำนะเชียร์ที่ทางเรอัลมายอร์กาไว้ดีกว่านะครับผมถ้าเกิดมีฝั่งชนะเนี่ยน่าจะเป็นเขาแต่เชื่อว่าคู่นี้ก็มีโอกาสที่จะจบเสมอได้เช่นกันครับคู่ต่อมานะครับเรากลับกันมาที่ฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับรอบที่2ในเวลา 01:15 น.นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างมิดเดิลสโบรนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้ครับโดยผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับ2เกมหลังมาเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมิดเดิลสโบรเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับพอร์ตสมัตมา2-2และก่อนหน้านั้นเนี่ยบุกไปแพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้1-0ครับขณะที่ทางรอบที่แล้วนะครับในรอบแรกเนี่ย ไปเอาชนะลีดยูไนเต็ดมาได้3-0ด้วยกันครับขณะที่ทางสโต๊กซิตี้นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพ่ายนะครับต่อเวสต์บรอมบริดจ์ไป1-2 และก่อนหน้านั้นก็บุกไปแพ้วัตฟอร์ด3-0นะครับแต่ในรอบแรกนะครับผลงานดีนะครับเปิดบ้านเอาชนะคาร์สไลน์มาได้2-0ครับการเจอกันของ2ทีมนี้ต้องบอกเลยว่าเจอกันบ่อยมากๆนะครับผมโดย5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นการเจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพทั้งหมดนะครับผมก็เป็นทางสโต๊กชนะได้2เกมนะครับผมมิดเดิลสโบรชนะได้1เกมแล้วก็เสมอกันไปอีก2นัดนะครับโดยผลงานการบุกมาเยือนริเวอร์ไซด์ของสโต๊กซิตี้เนี่ยก็ถือว่าช่วงหลังมาเนี่ยทำได้ดีนะเกมล่าสุดก็บุกมาชนะได้2-0นะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เสมอ1-1นั่นเองครับความพร้อมในเกมนี้ของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยขาดนักเตะตัวหลักถึง4คนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กบากูร่านะครับโจนาธานฮาวสันนะครับมาคุสฟอร์ดและก็โทมี่สมิธที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับส่วนทีมเยือนก็4คนเช่นกันนะครับจะมีเบนเพอร์สันนะครับเอนดาสตีเวนนะครับไมเคิลโรเซ่และก็แซมกาเลเกอร์ที่ไม่สามารถลงเล่นได้ในวันนี้ครับก็เชื่อว่าวันนี้ทั้ง2ทีมเนี่ยจะจัดตัวเรียกว่าไงกึ่งชุดเต็มนะครับในการลงเล่นด้วยกันเพราะว่าเรื่องของศักดิ์ศรีนะมันค้ำคอนะสำหรับมิดเดิลสโบรกับสโต๊กซิตี้เนี่ยที่เจอกันมาค่อนข้างบ่อยในเกือบทุกๆปีอยู่แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าพวก2ทีมเนี้ยรู้ทางกันดีนะครับคู่นี้นะครับด้วยเรท 0.5 เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นการโยนหัวก้อยอ่ะคือมันจะออกฝั่งไหนก็ได้แต่ถ้าจากดูจากเรทณเวลานี้เนี่ยยังไงก็ต้องเชียร์ทางมิดเดิลสโบรนะครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะปิดจ็อบเอาชนะได้แต่และอย่าลืมนะครับปีที่แล้วเนี่ยมิดเดิลสโบรเนี่ยเข้าได้ไปถึงรอบตัดเชือกเลยนะก่อนที่จะไปพ่ายเชลซีอดเข้าชิงไปผมมองว่ามิดเดิลสโบรเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะครับสำหรับบอลถ้วยคาราบาวครับเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเชียร์ได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ 2.75 คู่นี้ก็มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะเช่นเดียวกันกับคู่ของบาร์นสลีย์กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่วิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคู่นี้นะครับแนะนำเลยนะครับต่อได้เลยนะครับทางมิดเดิลสโบรเจ้าถิ่นที่ 0.5 แล้วก็วางสูงไว้ด้วยที่ 2.5 รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ คู่ถัดมานะครับเราไปกันที่คู่ของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะจะเจอกับทางทรานเมียโรเวอร์ที่ King Power Stadium นะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 01:45 น.ครับเลสเตอร์เนี่ยผลงาน 2 นัดเกมแรกเนี่ยในพรีเมียร์ลีกไม่ดีเลยนะครับนัดแรกเนี่ยเสมอกับสเปอร์มา1-1 ก่อนที่จะบุกไปแพ้ฟูแล่มนะครับด้วยสกอร์1-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับขณะที่ทางเมียโรเวอร์นะครับผมเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะวอร์ซอมาได้1-0นะครับแต่เกมก่อนหน้านั้นเนี่ยไปแพ้เอเวอร์ตันU21 มา3-1นะครับแต่ก็ถือว่าถ้านับเฉพาะในลีกนะปีนี้ทรานเมียเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนรอบที่แล้วเนี่ยก็เอาชนะแอคคลิงตันนะครับมาได้3-0ด้วยนะครับทั้ง2ทีมนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานี่เองครับในศึกคาราบาวคัพเช่นกันนะครับในรอบที่2นี่แหละก็เป็นทางเลสเตอร์ซิตี้นะที่บุกมาชนะทรานเมียโรเวอร์ได้2-0ครับส่วนการเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยโหก็ถือว่านานมากๆแล้วนะครับก็เจอกันในตั้งแต่อยู่เลสเตอร์เนี่ยอยู่ลีกวันเลยนะครับผมแล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อตั้งแต่เมื่อก่อนปี 2000 ที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางทรานเมียโรเวอร์นะที่ทำได้ดีกว่าชนะได้2นัดนะครับเลสเตอร์ชนะได้เกมเดียวแล้วก็เสมอกันไปที่1นัดครับ ความพร้อมในเกมนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างทรานเมียเนี่ยไม่มีนักเตะบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าทางเลสเตอร์เนี่ยมีตัวเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนเนอร์คาวดี้นะครับลุคโทมัสนะครับแพทสันดาก้าแล้วก็จาคอบสโตลัสซี่นะครับที่ไม่สามารถลงเล่นได้ในวันนี้แต่ยังไงก็เชื่อว่านะครับด้วยความที่เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอ่ะก็น่าจะมีการ rotation นักเตะพอสมควรนะครับเพราะว่าเลสเตอร์เนี่ยเกมถัดไปเนี่ยจะเปิดบ้านรับการของแอสตันวิลล่านะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรเลยนะครับผมก็เชื่อว่านี้น่าจะมีการสลับนักเตะลงเล่นส่วนทางทรานเมียนะครับเกมหน้าเนี่ยไม่หนักมากนะครับบุกไปเยือนคาสไลน์ก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มลงสนามนะครับโดย rate เกมนี้นะครับคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ 1.5 นะครับเป็นเลสเตอร์เจ้าถิ่นเนี่ยที่เป็นต่อมากกว่าผมมองว่าถ้าวัดจากซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยที่เลสเตอร์ก็เก็บได้เนี่ยผมก็มองว่าปีนี้เล่นในบ้านด้วยก็น่าจะเก็บได้เช่นกันนะครับ 1.5 ผมมองว่าไม่เยอะไปสำหรับทีม ลีกพรีเมียร์ลีกเจอกับทีมลีกทูนะคู่นี้เลสเตอร์สบายๆได้เลยนะครับยิงเรียกความมั่นใจแล้วก็ มีโอกาสที่จะยิงกันเกิน3ประตูด้วยนะครับผมมองว่าวันนี้เลสเตอร์เนี่ยน่าจะถล่ม3ลูกขึ้นไปจัดได้เน้นๆเลยนะครับที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับและคู่สุดท้ายของพวกเราในวันนี้นะครับไปกันที่สนามเซนต์แอนดรูนะครับผมที่เมืองเบอร์มิงแฮมจะเป็นการพบกันระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับเกมมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับเล่นอย่างเป็นทางการมาแล้ว4นัดนะครับผมชนะ3นะครับแล้วก็เสมอ1นะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านนะครับขออภัยบุกไปเอาชนะนะครับเลตันโอเรียนมาได้2-1นะครับส่วนในลีกคัพรอบแรกเนี่ยก็บุกไปเอาชนะชาลตันมาได้ที่1-0ครับส่วนทางฟูแล่มนะครับนัดที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งคืนฟอร์มเก่งนะครับเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์มาได้2-1แต่ในเกมแรกเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้แมนยูมาที่1-0ครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่นี้นะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางฟูแล่มที่ดูดีกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับชนะได้5นัดรวดนะครับซึ่งหนสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยเมื่อปี 2022 ตั้งแต่ฟูแล่มเนี่ยยังอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยฟูแล่มเนี่ยเปิดคาเวนคอตเทจนะครับเปิดถล่มทางเบอร์มิงแฮมไป6-2นะครับและที่สำคัญเนี่ยการบุกมาเยือนเซนต์แอนดรู3เกมหลังสุดเนี่ยฟูแล่มชนะได้ทั้งหมดด้วยสกอร์ 4-1 2-0 และก็1-0ครับ ความพร้อมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งเบอร์มิงแฮมเจ้าถิ่นไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับขณะที่ทางฟูแล่มนะครับจะไม่มีซานเดเบอร์เก้นะครับผมนักเตะตัวใหม่ที่เพิ่งดึงมาจากเบอร์ลี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บยาวนะครับจะกลับมาเนี่ยก็จะช่วงตั้งแต่น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนกันยายนเลยนะครับผมคู่นี้นะครับก็เรทตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 0.75 นะครับเป็นทางฟูแล่มมาต่อซึ่งถ้ามองจากสถิติแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับมันค่อนข้างที่จะแบเบอร์นะฟูแล่มเหนือกว่าชัดเจนแล้วก็ผมมองว่าฟูแล่มวันนี้ไม่น่าจะประมาทด้วยซ้ำนะครับผมน่าจะส่งชุดจริงลงเล่นเลยเพราะว่าต้องบอกว่าถ้วยเล็กๆแบบนี้นะครับทีมเล็กๆแบบนี้มีโอกาสที่จะทะลุผ่านเข้าไปในถึงแบบรอบลึกๆได้นะครับซึ่งฟูแล่มเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นผมมองว่าวันนี้ยังไงก็น่าจะชนะนะครับแล้วเกมต่อไปใน พรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาบุกไปเยือนอิปวิชทาวน์ด้วยก็ถือว่าไม่ได้เป็นเกมที่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับส่วนเบอร์มิงแฮมเนี่ยจะกลับบ้านไปเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางวีแกนผมก็มองว่าน่าจะเป็นเกมที่หนักกว่านะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยยังไงนะทั้ง2ทีมน่าจะมีการ rotation พอสมควรแต่ก็เชื่อว่าฟูแล่มก็น่าจะเก็บชัยได้วันนี้จัดได้นะครับที่เจ้าสัวน้อยฟูแลมบุกมาคว้าชัยนะครับส่วนกระแสสูงต่ำของคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.75 นะครับก็มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะได้เช่นกันนะครับคู่นี้นะครับวางได้เลยนะครับทั้งฟูแลมและก็ราคาสูงครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับสรุปทั้ง7คู่ของจารย์แปงในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับชอบก็จัดนะครับขัดก็เงานะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมและยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับก่อนไปนะครับก็ขอฝากกลุ่มไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆก็สามารถแอดกันเข้ามาได้นะครับผมที่ @kkg888 นะครับผมในกลุ่มเราเนี่ยบอกเลยว่าสนุกนะครับมีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะครับคอยคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลญี่ปุ่นนะครับบอลบราซิลบอลยุโรปเนี่ยบอลรวมไปถึงฟุตบอลซาอุบอลอเมริกาใต้เนี่ยพวกเรานะครับเน้นกันทุกคู่นะครับผมก็เข้ามาร่วมจอยมาร่วมสนุกกันได้นะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณทุกท่านในการรับชมและรับฟังมากครับสวัสดีครับผม